ข่าวคราวแวดวงมวยโลกพิกัดน้ำหนัก หนึ่งร้อยสิบห้า ปอนด์ล่าสุด โดยข่าวคราวแรกเป็นเรื่องราวการชิงแชมป์โลกของทางโรมันกอนซาเลสกับทางคาซูโตะ อิโอกะ แชมป์โลกรุ่นซูเปอร์ฟลายเวทของ ดับเบิลยู บี เอ ชาวญี่ปุ่น ที่จะมีขึ้นในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้ มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นหรือไม่ ซึ่งทางสื่อดังจากประเทศนิการากัว บ้านเกิดของโรมันกอนซาเลสได้วิเคราะห์ว่ามันเป็นไปไม่ได้ซึ่งทางสื่อนิการากัว LPN ได้ให้เหตุผลว่าโรมันนั้นคงจะมีโปรแกรมที่จะขึ้นชกที่ประเทศญี่ปุ่นจริง แต่จะไม่ใช่การชิงแชมป์โลกของ ดับเบิลยู บี เอ หรือว่าการชกตัดเชือกแต่อย่างใด แต่จะเป็นเพียงการชกอุ่นเครื่อง เรียกความพร้อมของร่างกายเสียก่อนเท่านั้น และต้นปีหน้าทางต้นสังกัดไทเก้นก็จะส่งเขาขึ้นชิงแชมป์โลกอีกครั้ง แต่จะเป็นสถาบันไหนในพิกัด หนึ่งร้อยสิบห้า ปอนด์นั้น ยังไม่มีรายละเอียดแต่อย่างใดนั่นเอง ส่วนข่าวคราวที่สองเป็นทางอดีตแชมป์โลกรุ่นซูเปอร์ฟลายเวทของ ดับเบิลยู บี ซี ชาวเม็กซิกัน คาร์ลอส คูเอลาร์เขาได้ออกมาเปิดเผยล่าสุดว่า ผมนั้นต้องชนะเปโตร เกเวราในการชิงแชมป์เฉพาะกาลที่ว่างรุ่นซูเปอร์ฟลายเวทของ ดับเบิลยู บี ซี ในวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนนี้ที่อุซเบกิสถานอย่างแน่นอนครับ หลังจากนั้นผมก็จะล้างแค้นกับฮวนฟรานซิสโก เอสตราดาซึ่งเป็นเพื่อนร่วมชาติของผมในไฟต์ต่อไปทันที และหลังจากนั้นผมก็จะให้ทางโรมันกอนซาเลสซึ่งเป็นคู่ปรับเก่าของผมขึ้นมาชิงแชมป์โลกเป็นคนแรกเลยครับ คาร์ลอส คูเอลาร์กล่าวนั่นเอง